You've gotta know that nothing lasts forever.
สวัสดีครับ กับผมพันตรีมณฑลสุขขวัญผู้ฝึกหน่วยฝึกนักศึกษาวิทยาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม วันนี้จะมาขอเชิญชวน และเชิญชมการสาธิตการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพื่อเข้ารับการฝึกเป็นนักศึกษาวิทยาทหารชั้นปีที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งประกอบ ด้วยสามท่า ท่าที่หนึ่งท่าดันพื้น และท่าที่สอง ท่าลุกนั่ง และท่าที่สามวิ่ง แปดร้อย เมตร ต่อไปขอเชิญ ชมการสาธิต การปฏิบัติครับ ต่อไปเป็นสถานีแรก สถานีดันพื้น จะให้ดูตัวอย่างการปฏิบัติในท่าที่ถูกต้อง สำหรับท่าเตรียมใช้สัญญาณนกหวีดจำนวนสองครั้ง ครู และจากที่เตรียมเข่าซ้ายจิกพื้นอยู่เมื่อได้ยินได้ยินสัญญาณนกหวีด ให้เหยียดขามาให้ตึง อยู่ในลักษณะท่าเตรียม ดันพื้นนะ ปลายเท้าชิดกันส้นเท้าชิดติดกันลำตัวขนานกับพื้น นะศอกทั้งสองข้างอยู่แนวไหล่ นะตามองไปข้างหน้า นะพร้อมที่ปฏิบัติ ให้ดูสาธิตครูจำนวน ห้าครั้ง ทีนี้ การลงไป นะให้หน้าอกแตะกับปุ่มไฟหรือฟองน้ำ ดันตัวขึ้นมาให้สุด สาเหตุที่ไม่นับเนื่องจากลงหน้าอกไม่ ไม่แตะฟองน้ำ หรือปุ่มไฟ จะต้องลงให้สุดถ้าลงไม่สุดถือว่าเป็นท่าที่ไม่ถูกต้อง ลักษณะขึ้นมาไม่สุดลงไปนิดเดียวขึ้นมาแขนไม่ตึง ลงไปลักษณะ แล้วก็ไปนอนแช่ เกินสี่วินาที ถือว่าเป็นท่าที่ไม่ถูกต้อง กรรมการจะไม่นับ ไม่นับ อันนี้คือถ้าไม่ถูกต้องนะก้นโด่งอยู่ นะลงแต่หน้าอกนะแต่ว่าก้นโด่งนะไม่ขนานกับพื้น นะก็จะไม่นับ ต่อไปจะให้ดูท่าของผู้หญิง จำนวนห้าครั้งแต่ในท่าที่ถูกต้อง โดยใช้สัญญาณนกหวีด นะเป็นการเตรียมสามารถยันเข่าได้นะทั้งสองข้าง เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดก็ปฏิบัติได้เลย
หนึ่ง สอง
อันนี้คือท่าที่ถูกต้อง
สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นะลงไม่สุด
ไม่นับ
นะนี่คือลงไม่สุด นะลงหน้าอกไม่แตะไม่แตะฟองน้ำหรือปุ่มไฟ
ไม่นับ ไม่นับ ไม่นับ
อ่าอันนี้ลงตะแคงนะลงตะแคงหมดแรงก็ไม่นับ ตะแคงข้าง นะไม่นับ กรรมการก็จะไม่นับ ต่อไปเป็นการสาธิตการปฏิบัติในสถานีที่สอง ท่าลุกนั่ง จะให้ดู ท่าที่ถูกต้อง จากครูสำหรับท่าเตรียมการปฏิบัติโดยใช้สัญญาณนกหวีด จำนวนสองครั้ง เป็นสัญญาณเตรียม สัญญาณนกหวีดหนึ่งครั้งก็ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม
ให้ดูท่าที่ไม่ถูกต้อง ในการปฏิบัติของครู ครูปฏิบัติสามครั้ง ปฏิบัติ แต่เมื่ออ่าไม่แยกจากกันไม่จับประสานกันมือมาจับที่ใบหู นะ ศอกไม่กลาง ที่ถือว่าไม่นับจำนวนครั้ง ขึ้นมาไม่สุด นะศอกไม่เลยเข่า นะหลังไม่ตั้งฉาก นะลงมาแล้วศอกก็ไม่แตะพื้น อันนี้ถือว่าไม่ไม่นับ
ไม่นับ
ต่อไปเป็นการสาธิตการปฏิบัติท่าที่ถูกต้อง จำนวนห้าครั้ง การปฏิบัตินะยก
หนึ่ง
ลำตัวขึ้นมาตั้งฉาก
สอง
มาแตะที่พื้น
สาม
จากนั้นลดตัวลงมา
สี่
ลักษณะเหมือนท่าเตรียม
ห้า
ต่อไปจะให้นักเรียนได้ดูท่าที่ไม่ถูกต้อง มีการจับกางเกง และมีการจับกางเกงขึ้นมา
ไม่นับ
นะครูก็จะไม่นับ สำหรับสถานีวิ่ง จะมีการวิ่งระยะทาง แปดร้อยเมตร โดยนักเรียนผู้ชาย จะต้องวิ่ง สามนาที สิบห้าวินาที ถึงจะได้หนึ่งร้อยคะแนน นักเรียนผู้หญิงจะต้องวิ่ง สี่นาที จึงจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม ก็นักเรียนได้ดู การสาธิต การปฏิบัติ ในการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย จำนวนสามสถานีแล้ว ทั้งสถานีที่ถูกต้องและก็ท่าที่ถูกต้องและท่าไม่ถูกต้อง และเพราะฉะนั้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอเชิญชวนนักเรียน สมัครเข้ารับการฝึกเป็นนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้เตรียมความพร้อมร่างกายและจิตใจเพื่อมารับการฝึกในโอกาสต่อไปครับ